อาร์ตอาร์ตฉีดวัคซีนมาเป็นจั่งใดจ้า
เอาก็ว่าเป็นจังไหนได้ล่ะก็ธรรมดา ใช่รถโดยสารไหม <laughs> ฟิล์ม นี่ไงรถโดยสารมาแล้ว เอาคนก็เป็นหลายๆฟิล์ม อ้าว อุ้ย สวัสดีค่ะน้องหวาน กำลังเดินทางแล้วนะคะ เอาละหวานสาวผมทอง โอ้รถโอ้ตายตาย สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายไปฉีดวัคซีน
ไทย3,000 โบกนะ3,000โบกมาแล้วจ้ะ
คนเต็มรถละค่ะตอนนี้จะเอาโควิดไปแฝดโรงพยาบาลแกดำค่ะ พี่น้องคะฮอด 3,000 โบกแล้วนะค่ะฮอด 3,000 โบกอยู่อุบลค่ะ โอ้ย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  โอ้ 3,000 โบกโอ้ย โอ้ยเห็นในเรื่องหนทางพี่น้องค่ะ โอ้ยตายตายตายลบหลุม ทั้งสิไปฉีดวัคซีนสมัยยากลำบากคักแน่แท้ เดี๋ยวค่ะอันรถโรงเรียนตามชนบทบ้านเฮาเนาะค่ะก็สิประมาณนี้
3,000โบกว่าได้หลุดไปอยู่
ว่าท่านได้รู้จัก 3,000 โบกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละคือว่าหินอุกกาบาต เปิดไฟ
เป็นมาเลยอยู่ไงเหมือนคนหาไปบ้าน
เออเลิศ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 ค่ะเออเลิศ
ที่อาฉีดวัคซีน ตอนไปกับไทยคลิปนี้เนาะแต่ตอนมาผู้อยาก แต่แลจะเกลียด
มาแซงกู คนในรถก็เยอะอยู่นะ กล้องกระติสั้นๆนะคะเนาะ วิเร็วอยู่นะขับรถเร็วอยู่นะดอกเลิศมากเลย พวกไม่ขี้จรวดไปฉีดวัคซีนอ้าว ได้อยู่นะ ใครก็ขี้จังสีไปโรงเรียนเสมอกูจึงหัวใจวายแท้แน่นอน เลี้ยวแล้วนะคะ กำลังจะไปบ้านบักค่าค่ะ <laughs> นี่เด็ดทางนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะโรงพยาบาลแกดำวิทยาคารเอา โรงพยาบาลประจำอำเภอเด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วมองแซ่มองคุณสีด
แม่มหลายเด็ด
โอ้ยก็เป็นหลายๆ ถึงแล้วนะคะถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยบ่เคยขับมาเลิก สักปีสักเทีย อุ้ยรถเยอะอยู่นะ นี่ไงศูนย์สีดมันอ่ะ โอ้คนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่นะ คุณอ้อหน้ามาก็มานะลิซ่าแบ็คพิงก็มานะคะ น้องหวานสาวหัวทอง
ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะได้ข่าว
อุ้ยคนเยอะอยู่นะ เอาล้วงจังไหนนี่ล้วง
หน้าคนตัวเก่งค่ะ
โอ้ยสาวหวานจะออกกล้อง เข้าไปอยู่น้ำมัธยม อุ้ยดูนะคะบริเวณ
ดูคนสวยค่ะ
โอ้ยจุกจูกปฏิตัดออกเบิร์ดยุ่ยมาแล้วมุนี่ รอฉีดวัคซีนนะคะได้คิวที่ อุ๊ย ตกใจ รอคิวนะคะ ยังค่ะไม่รู้อะไรเลย ฉีดก็คือตายอย่างเดียว โอ้ย โชค ให้กินแต่ยาพาราพนะพี่น้อง
ห่างรักษาระยะเว้นระยะห่างสักนิดนึงนะครับ
ตอนนี้กำลังประชาสัมพันธ์นะคะว่าให้นั่งห่างกัน
คำแนะนำของเรา วันนี้เราจะฉีดเข็มที่1นะครับหมอจะนัดเข็มที่2อีกวันที่5พฤศจิกายน
มาฉีดเข็ม2 5 พฤศจิกายนนะคะ
ใครติดธุระใครไม่มี
ข้าวไปหาหอย
ถึงแล้วนะคะ
ข้าวไปหาหอยจ้า
ก็แน่นอยู่นะ ดูเพื่อนนะคะ ตอนนี้นางกำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ จะหัวใจวายหรือว่าจะฉีดวัคซีนก่อนก็ไม่รู้ค่ะ พี่น้องก็ตื่นเต้นคักตื่นเต้นแน่แท้ อุ้ย114แล้วข่อย119อุ้ยใกล้แล้ว สัมภาษณ์นะคะกลัวไหมคะ เอาบ่อันว่านคือว่าอันสีแล้วจะเพิ่งถีบกูได้อยู่น้ำกูก่อนคือวางสั่น กลัวไหมคะคุณเปิ้ล สาธุเด้ออย่าเป็นลมออกมาก็แล้วกัน
เดี๋ยวหนาเดือนแล้ว
หนาเลี้ยงแล้วค่ะล่าสุดเห็นบ่ครับพี่น้องไฟกับบ่ซอยค่ะหนาเลี้ยงแล้วค่ะ หัวใจเต้นแห้งปันอีหยังค่ะ อุ้ย118แล้วพี่น้อง119อุ้ย ตอนนี้คือกำลังรอฉีดนะคะ ห้องข้างหน้าเป็นห้องฉีดแล้วนะคะ อันนี้คือนั่งรอเพราะว่าข้างในมันเต็ม ตามมาติดๆค่ะ เพื่อนสาวสู้ๆนะคะ ข้างหน้าก็จะอุ๊ย
เบิ่งกันนะเด้ออาร์ตสื่อ
คู่ขามือหนูจัน ดูนะคะ ข้างหน้าก็เป็นห้องฉีดแล้วนะคะ คือแต่ยานบางครั้งเลยพี่น้อง มือข่อยสั่นบางครั้งเลยตอนนี้ถือกล่องบ่มีไม้กันสั่นเด้ คือตอนนี้นะคะกำลังรอเช็ค รายละเอียดอยู่ค่ะ รอฉีด นี่นะคะ ข้างหลังเราก็จะเป็นที่ฉีดแล้วนะคะ อันนี้คือมือสั่นมาก กลัวเข็ม เพื่อนก็ตามติดเรามาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนอย่าให้ อย่าให้ กูอยากอายคน บ่เจ็บดอกอีหามึงประสาทฉีดวัคซีนฉีดยาชาเฮ็ดเหนียกันแล้วแล้วภาษาสามีมึงจะไปย่านหยัง มันบ่เจ็บดอก <laughs> โอ้ยสัวแต่เล็ดโตนแท้ นี่กินน้ำได้ละได้มันก็เศร้าดอกว่าต้องให้เสียกูนี่
พี่ยานเจ็บ
มันบ่เจ็บดอกอย่างอื่นใหญ่กว่าเข็มก็ยังบ่ย่านภาษาเข็มหูน้อยๆนึง
เห็นมันเลย
ล่าสุดนะคะกลัวเข็มร้องไห้เลย
อันนี้น้อง อันนี้ลูกเราถ่ายวิดีโออยู่เขาจะไปตัดต่อลงช่องเขา
โอเค
ถ่ายให้เขาหน่อย ถ่ายตอนเสียบเข็มด้วยจิ้มด้วย
ผู้ขาไทยเห็นหนังแน่ ที่รัฐทำอยู่ โอเคค่ะ อุ้ยก็เกินไปค่ะคุณครู
ที่ <laughs> เอาบ่
นี่
ว่าไทยเห็นหน้าเนาะ
ไฟเซอร์ใช่ไหม
อาจจะมีไข้ปวดที่ข้อฉีดปวดตามกล้ามเนื้อได้นะคะดื่มน้ำเยอะๆอย่าเพิ่งใช้แขนข้างนี้หนักนะคะถ้าใครพารา1 เม็ดโอเคไหม พร้อมยัง พร้อมยังคะ อ่ะถ้าพร้อมก็บอกพร้อมยัง
คุณไปเลยนะ
หันไปหันหาคุณครูหันหาคุณครู อย่าเก่ง เสร็จแล้วค่ะ
แรงมาก
เป็นไง เจ็บไหมอ่ะมันไม่เหมือนเรากลัวนะมันไม่เหมือนที่เราคิดเลยใช่ไหม ฉีดแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่เจ็บใช่ไหมลูก ไปยื่นเอาเอกสารโต๊ะแปดค่ะ เรียบร้อย
เอาละค่ะ
ตั้งแล้วเราก็ว่าไทยกันหนาพูดไทย
ไปนะเก็บไปแล้วไปนั่งสังเกตอาการข้างนอกค่ะ
ค่ะ สังเกตอาการนะคะเอาขึ้นตาแดง อันนี้นั่งสังเกตอาการนะคะ อันนี้คือใบนัด ยั่วๆปังปังปังปุริเย นั่งสังเกตอาการนะคะพี่น้องค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะเจ็บนิดเดียว แต่ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือฉีดเสร็จแล้วนะคะแขนฝั่งนี้อันนี้กำลังรอดูอาการอยู่นะคะเพื่อนๆข้างหลัง เพื่อนโชคค่ะ เต็มเลยค่ะฉีดแล้วนะคะอันนี้ใบนัด ไฟเซอร์พนะไฟเซอร์นะคะไฟเซอร์ คันว่าเป็นนักเรียนก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง ไม่น่ากลัวเลยค่ะกลัวอย่างเดียวค่ะ ไม่น่ากลัวเลยนะคะไม่เจ็บนะคะตอนนี้ยังไม่เจ็บแต่ว่าต่อไปยังไม่แน่เพราะว่าอาการยังไม่ออก เข็มไม่เห็นเข็มนะไม่กล้าดูเพราะมัน กลัวละเนาะ ฉีดอันนี้ยังเกาะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ อันถอนแขวเจ็บกว่านี้พี่น้องถอนแขวแต่ว่าอันนี้กับ ลองเบิ่งว่าสิเจ็บบ่เจ็บแล้วดูอาการต่อไป ตอนนี้คือฉีดวัคซีนแล้วนะคะเพื่อนๆอยู่โรงพยาบาลแกดำเด้อพี่น้อง
ถ้าผมยังออมจีบรู้สึก
ฉีดวัคซีนแล้วแต่ว่าเขาให้นั่งพักแต่ว่าตอนนี้ย่างอ้อมทีบอยู่เพราะว่าหิวข้าว ฉีดวัคซีนแล้วเป็นอือลือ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 จังไหนบุ
อ๋อเลยสู้อีกว่าไงล่ะ คุณน้ำ
ฉีดฝั่งซ้ายนะคะ กลับแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะคะ
อาร์ตฉีดวัคซีนมาเป็นจั่งใดจ้า
เอากลับมาเป็นจังไหนได้หล่ะก็ธรรมดา
หวานเนาะ